ฮัลโหลอ๋อแม่
มึงมาต้องไปไหนละมึงนั่งนี่นั่งนี่
พ่ออยู่ทะเลพ่ออยู่ทะเล
มาอู้กันนี่มาเคลียร์กันนี่ก่อน
นี่อย่างโอ
เออเดี๋ยวพ่อซื้อไปฝากนะกุ้งนะเดี๋ยวพ่อซื้อกุ้งไปฝากนะ
ก็แล้วมึงเป็นหาโป้อย่างมึงฮะ
ก็เป็นไอ้อย่างตัวนั่นแหละเป็นฮับป้ออย่างตัว
เออแม่อยากกินพ่อมึงเหรอ
หาบอกหลายเตือนละ
เออไม่มีอะไรแม่ไม่มีอะไร
มึงจะไปง่าวมึงจะไปง่าว
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะซื้อเซมอนเนาะ
คิงน่ะกับหน้าเซอร์หน้าเหงาคิงน่ะ
อีอีซึ่ง
มาอยู่มาแอว
เดี๋ยวพ่อรีบกลับ
ตึงอีซึ่งตึง
มึงน่ะซึ้งตึงแม่ เออแป๊บหนึ่งแม่แม่โทษโทษโทษ
หาบอกหลายเตือนป่ะหูจักฟังนะห้าขีตับห้าขีไตเนี่ยมึงนี่
เออ
คิงน่ะกะ
ไม่นานพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว
มาจาดเหงาจาดหมาเนี่ยนี่ใส่เสียไง
เดี๋ยว
มึงน่ะก็อีจานเง่า
เดี๋ยวพ่อจ้านเง่ามึงนะโทษ
หานี่
โทษแม่โทษ
ชอบย่างหาลมเสียตลอดเลย
โอ้ยนี่ใครมีปัญหากะ
ห้าก็ไม่อยากจะมีเรื่องกับมึงตาใดหรอก
ไม่มีอะไรเขาทะเลาะกันเดี๋ยวเขาทะเลาะกันเดี๋ยวเดี๋ยว
สักกรรมบ่ฮะ
เดี๋ยวพ่อจะไปซื้อนะแม่
สักกรรมบอกมึงอะสักกรรมบอก
มึงสักกรรมกับกูไหมแม่มึงไม่ต้องเอาแล้วก๋วยเตี๋ยวน่ะไม่
หานี่หลายรอบละ
โอ้บอกหูเรื่องนะแต่เมื่อมาเจ้านั่นนะ
ไม่มีไม่มีอะไรแม่มันมันมีคนเหนือเขามาทะเลาะกันอยู่ตรงนี้
จะไปหาได้เหลืออดเนอะมึงนะคนอย่างมึงนี่นะ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะซื้อไปให้นะ
ห้าก็อดเอาว่าคิงขนาด
หามิ่งไปกำไปกำนี่เนอะใส่มึงสักบบเนอะ
มีอะไรนะ มีกุ้ง มีกุ้งมีอะไรนะ
ห้าก็จะใส่คิงสักบกกันเนอะ
มีปู
ยังให้จะหาวมึงเนอะ
มีปูแล้วกูจะหาวมึงเลยนะปูมึงนี่
คิงเนี่ยมันนิสัยไม่ดีแต่
ไม่มีอะไรแม่อ่าได้ได้เอาอะไรนี้นะ
หานี่เลยหาอดเอาเนอะหาอดเอาเนอะถึงวันนี้นะ
เดี๋ยวพ่อจะไปแวะตลาดอยู่
ห้าก็อดเอาโอ้
หาหน้าเงา
คิงเนี่ยมันตึงตึงตึงง่าวใบง่าวง่าวง่าวขนาดอะ
กางเกง เอากางเกงแล้วอะไรนะ เอารองเท้า
มึงนะกะเงา
เอารองเท้าเง่านะแม่เนาะ
ห้ามาของจัดไก่นะห้ามาผิวทะเลใช่นะ
เออ
หาฮูละว่ามาทะเลอะ
ก็อยู่ทะเลนี่แหละแม่
แล้วมึงเป็นหาป้ออย่างมึงฮะเป็นหาป้ออย่างมึง
เดี๋ยวพ่อจะซื้อไปให้ซื้ออะไรนะรองเท้าบ่
คิงน่ะเป็นฮับป้ออย่างคิงฮะ
เออซื้อรองเท้าให้พ่อมึงเลย ไม่มีอะไรแม่โทษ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 คือเขา
ทีนี้หาหลายเตือนละ พอละหาบักไข่อู้กับมึงละนะฮะลูกกุยเขาตั้งมึงเนอะ
เออ
คิงน่ะก็จะโดนตั้งอะเดี๋ยวก็เถอะ
ลมมันแรงแม่ลมแรงไม่มีอะไร
หาลูกกุยฮะก็ลูกกุยหาสารดีๆให้จะตั้งไปกลางมึงเนอะมึงอะใครโดนหาใส่ลูกกุยก็
รองเท้าเอาหมวกด้วยนะ มึงจะใส่ลูกกุยไหมเซมอนกูนี่ โอ้
สรุปว่าอูกะหาหูเรื่องก่อนเดี๋ยวนี้
มีอะไร
หาอู้หูเรื่องหาอู้หูเรื่องอยู่แต่ของมึงอะใจอารมณ์มึงมันมีสติหน่อยเข้าใจก่อน
เออได้เนาะ เออเออพรุ่งนี้แหละพ่อกลับแม่พ่อกลับเดี๋ยวพ่อซื้อไปฝากเดี๋ยวจะซื้อสร้อย
แล้วให้จะตบงี้มึงเนอะ
กูจะตบนี่มึงเด้อ โทษแม่โทษโทษ ไม่มีอะไรมีกุ้ง
แล้วก็เสียงดังอยู่เนี่ย
เอากระเป๋าเนาะกระเป๋าแบรนด์เนมเนาะ
ห้ามาเล่นเสียงนะเป็นคนอู้ดังอย่างเงี้ย
เอากระเป๋าแบรนด์เนม
มึงยังไง มึงยังไงกันฮะ
แล้วกินยังไง
มึงจะได้กระหากระเป๋ามึงไม่ต้องเอาแล้วมึงสั่นกำว่ากับกูนะมึงไปทะเลาะกันที่อื่นโอ้ยไม่มีอะไรแม่อีห่าเนี่ยมึงก็ไม่ต้องเอาแล้วกระเป๋าแบรนด์เนมน่ะกุ้งปูปลาก็ไม่ต้องเอาไม่ต้องสแต็กมึงสัตว์กับบ่ เออพ่อกิ่งเลย
Okay. Yeah.